ไม่เคยอาย เลี้ยงควายเก็บขยะขาย แม้ใครดูถูก ชีวิตล่าสุดน้ำ รพีภัทร ทิ้งบทพระเอกไปทำนาที่แท้รวยหลายสิบล้าน พระเอกหัวใจเกษตร น้ำ รพีภัทร เผยชีวิตเรียบง่ายลงตัว เจ้าของบ้านไร่ รพีภัทรฟาร์มนครนายก ใช้เงินวันละ สามร้อย สอนลูกสัมผัสวิถีบ้านทุ่ง พระเอกลูกสาม น้ำ รพีภัทร เอกพันธ์กุล ตอนนี้กลายเป็นเกษตรกรเต็มตัว เจ้าของรพีภัทรฟาร์มจังหวัดนครนายก ที่ทำควบคู่ไปกับงานแสดงเปิดใจกับทีมงาน ถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กับครอบครัว เลี้ยงควายไก่ชน สอนลูกให้สัมผัสกับชีวิตบ้านทุ่ง เหมือนกับตนในวัยเด็ก พอใจกับชีวิตที่ลงตัวในตอนนี้ แม้จะได้รับผลกระทบจากโควิดไปบ้าง แต่เพราะการใช้ชีวิตไม่ฟุ้งเฟ้อ ทำให้ประคองตัวอยู่รอดได้ในวิกฤต ช่วงนี้ว่างมันก็ดีอย่างหนึ่ง เราก็ได้อยู่กับครอบครัว อยู่กับบ้าน ได้ทำกิจกรรมภายในฟาร์ม ได้ดูแลใกล้ชิดมากขึ้น ก็ถือว่าในข้อที่มันแย่ๆก็ยังมีอะไรที่ดีเกิดขึ้น เพราะว่าเราได้อยู่กับครอบครัว อยู่กับสิ่งที่เรารัก น้ำกล่าว เรียกว่าเป็นเกษตรกรเต็มตัว ถือว่าควบคู่กันไปมากกว่าครับ เพราะอาชีพหลักยังคงเป็นอาชีพนักแสดง รายได้หลักของเราก็ยังคงเป็นอาชีพนักแสดง แต่อาชีพเกษตรกรเพาะเลี้ยงไก่ชนเป็นอาชีพเสริม เป็นสิ่งที่เรารักสามารถสร้างรายได้ในตัวของมันเองเลี้ยงตัวเองไปได้ ฟาร์มไก่ชน ถามว่าได้รับผลกระทบจากโควิดไหม น้ำได้ตอบว่ากระทบเหมือนกันครับ หนืดมาก เพราะว่าสนามชนไม่สามารถเปิดได้ คนที่เขาจะซื้อพอไม่มีที่ที่จะไปชนก็ไม่ค่อยอยากซื้อกันสักเท่าไหร่ แต่ก็มีเก็บสายพันธุ์กันไปเพื่อไปเพาะพันธุ์ เรื่องการแบ่งสายพันธุ์กันยังมีอยู่เรื่อยๆครับ ส่วนไก่หนุ่มไก่สาวก็ค่อนข้างจะหนืดหน่อย ตอนนี้ก็ยังขายอยู่ครับ แต่สภาพคล่องมันไม่ดีเหมือนตอนช่วงยุคปกติตอนที่สนามยังสามารถเปิดได้ ก็ยังพอไปได้แต่ค่อนข้างที่จะน้อยหน่อย ตอนนี้ทุกอย่างไม่ได้คิดผลกำไรอะไรมากมายอยู่แล้ว ผมเองขอแค่ว่ามันสามารถสร้างรายได้ และดูแลภายในระบบภายในฟาร์มก็พอแล้ว มีลูกน้องหกคน ค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟให้มันครอบคลุมอยู่อย่างนี้ เราไม่ต้องไปควักเงินในส่วนหนึ่งออกมาก็พอแล้ว ถามต่ออีกว่ามีซื้อควายมาเพิ่มอีกไหม น้ำได้ตอบว่าควายตอนนี้ช่วงโควิดก็มีซื้อเพิ่มอีกนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอามา เพราะว่านอกจากโรคระบาดของคนแล้ว มันก็ยังมีโรคของวัวควาย ลัมปีสกิน ตอนนี้เป็นมาตรการไม่สามารถเคลื่อนย้ายวัวควายได้ แต่ก็ได้ตกลงซื้อไว้เพิ่มอีกสามตัว ตัวละล้านเหมือนที่เคยซื้อไหม น้ำเผยว่าหลักแสนครับ ไม่ถึงตัวละล้านแล้วครับ ตอนนั้นผมซื้อคู่แม่ลูกอั่งเปาแม่ควายเผือกกับลูกสาวของเขา ก็คู่ละหนึ่งล้านบาท ตกตัวละหลักแสนอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ราคาควายค่อนข้างไปไกลรุนแรงมาก มีควายตัวละสามล้านกว่า ตลาดวัวควายก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวนกระแสในเศรษฐกิจแบบนี้ สำหรับกำลังซื้อของคนที่จะเลี้ยงวัวควาย ผมว่าค่อนข้างจะมีเยอะ ยังคงมีอยู่ แต่ว่าก็เหมือนกันตอนนี้ได้รับผลกระทบเช่นกัน เพราะว่าโรคผิวหนัง โรคลัมปีสกิน ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันหยุดชะงัก หรือคนที่เริ่มลงทุนใหม่ๆกับวัวตอนนี้น่าสงสารมาก ของผมเป็นควาย ควายเขาค่อนข้างจะทนทานต่อเรื่องนี้มากกว่าเพราะผิวหนังเขาจะหนา เราเลี้ยงในระบบโรงเรือนของเราดูแลความสะอาด ปิดมุ้งตลอด แมลงไม่มี มีก็น้อยมาก อย่างอาชีพนักแสดงตอนนี้ได้รับผลกระทบไม่มีงาน แต่เราควบทำเกษตรด้วย หลายคนมีความฝันอยากมีอาชีพเรียบง่ายแบบนี้ ก็กระทบเหมือนกันครับ แต่ก็ยังดีที่เรามีฟาร์มที่นครนายกพอเลี้ยงได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับ